สีครับ โอ้ย ใส่จะกำกามว่ะ โดนครับ FC ครับ โดนครับ โดนครับนี่ครับ อุ้ย อุ้ยหนีบมือ โดนครับสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะหาว่าตัวเดียวแล้วไปหลอก FC ครับนี่ครับ สองตัวครับ ตัวนี้ตัว รวดเดียวครับสองตัวครับ รวดเดียวสองตัว จะมีตัวที่สามป่ะเนี่ยดึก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 อยู่เนี่ย นี่ก็ปล่อยแม่งเลย ดึกดึกก็ปล่อยแม่งก่อน ให้มันลากก่อน ผมพอดีอยู่ร่มพอดีไม่ต้องกลาง ตำเหยื่อใหม่ โดนครับ FC ครับ FC ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนครับ ครับ เหลืองครับ เหลืองอลามเลย เหลืองอลามเลย สีครับ แม่งติดล่มไอ้เหี้ย อ้าวห่วย ไปกันใหญ่เลย เดี๋ยวไม่ต้องได้แดกเลยหลุดไปเลย ยกมั่วแล้ว เอ้ย เหี้ย ปลาครับ โดนอะไรไม่รู้ครับ กำลังเล่นอยู่ครับ นี่ครับ ลำหน้าครับลำหน้า กำลังเล่นอยู่ยังไม่รู้อะไรครับ ลุ้นกันหน่อยครับ ใจครับนั่งเล่นมาครึ่งชั่วโมงนะครับ ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นครับเบ็ดตกกุ้งต้องโลมครับ ต้องพยายามครับ ค่อยๆครับ ดีครับนี่ผักมันไม่เข้านะครับถ้าผักเข้าแย่เลย ผักเข้าแล้วศูนย์เลย ยังเล่นอยู่ครับ นี่ครับ ยังเล่นอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวดูครับว่าอะไรกันแน่ครับ เดี๋ยวดูครับว่าอะไรกันครับ ดูเล่บอกแล้วแต่จะใหญ่แค่ไหนไม่รู้อะ เตรียมสวิงได้ระวังนะมือเดียวอะ อะไร เขาระวังไอ้เนี่ย มันจะคายออกไม่ทันมันจะขาดช่วงนี้นะมือเดียวอ่ะ มันจะยอมแล้วเล่นไม่หน่อยให้มันลอยเลย มันจะยอมแล้วล่ะ เนี่ยมันจะยอมแล้วล่ะ ระวังนะจะคายไม่ทันเลยมันจะเพี้ยขาดนะ ตอนไหนก็สำคัญนะบอกแล้วตอนจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย
ขอบมันเล็กด้วยปากใหญ่
ปากใหญ่มันเสร็จไปแล้ว แต่ใจเย็นๆให้มันยอมแล้ว มันจะหมดแรงอยู่แล้ว มันจะหมดแรงแล้ว ใจเย็นๆ มันจะหมดแรงแล้ว นะครับปลาเขาครับ โชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวหน่อยกล้องกำลังถ่ายอยู่ ดูครับ2 โลครับ นำหน้าครับตกกุ้งในปลาเขาครับ ประวัติการเลยครับ มาแล้วครับดูครับใหญ่ครับปลาเขาครับ ปลาเขานะครับไม่ใช่ปลาของเรา เดี๋ยวลุงเขาจะปล่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวลุงเขาจะปล่อยแล้ว เขาเอาไปปล่อยหม้อ
ไม่ใช่ปลาเรา
<laughs> โดนแล้วครับ โดนครับ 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 นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับลำเหลืองครับ ครับ ลำเหลืองครับ บอกแล้วว่าจำต่อได้แล้วก็มันยังไงก็ต้องกิน เดี๋ยวครับ FC ครับ ครับ ฮะ ต่อทั้งนั้นถอยหลังหน่อยดิถอยหลังหน่อยพอดีเลยหน้าต่อกินเลย อุ้ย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  โดนครับ อุ้ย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  ทำกามแน่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำกามครับ ครับ นี่ไงประชา ครับ FC ครับ นี่ครับ ตัวสวยครับ ครับ ต้องเอามือถ่ายเลยครับ กำลังคุยธุระ โดนครับ ลากเข้าไปใต้ท้องเรือเลยครับ โดนครับ อยู่ใต้ท้องเรือเลยครับ ครับอยู่ใต้ท้องเรือเลยครับโอ้โหมันเหลืองเลยครับหัวแก้วหัวแก้ว ครับ หัวเหลืองเลยครับ หัวเหลืองเลยครับ หัวแก้วครับ หัวเหลืองครับ โอเคครับ FC ครับโดนครับ นี่โดนอีกแล้วนี่ตัวใหญ่เห็นไหม นี่ไง โดนครับ อาชาโดนอีกแล้ว โดนครับ นี่ครับ กำเหลืองครับ นี่ไงกำเหลืองครับ โดนอีกแล้ว
มาอีกแล้วโดนอีกแล้วข้างหลัง
ฮะ ประชาเขาปล่อยมาเนี่ย อุ๊ย เหี้ย หางดีดเจ็บชิบหายเลย นี่ครับนี่ครับ ไหนสวยครับ วันนี้จะทะลุเป้าไหมเนี่ย3 โลอ่ะ FC ครับ FC ครับ ทางนี้เดี๋ยวจะเอา5 โลครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวรับชมกันต่อครับ วันจันทร์ครับ โอ้ยยกไม่ขึ้นแล้วครับขังแล้วด้วยครับวันจันทร์ครับวันจันทร์ครับ นี่ครับวันจันทร์ครับ ยังไม่ได้ขายครับวันนี้ครับ นี่ครับ วันจันทร์ครับ แตนครับ แตนครับวันนี้ครับ นี่ครับ หมายบางยางครับ